ปกติของเรานี่เราเป็นทาสความคิดที่ไม่ดีอยู่ และเป็นทาสความคิดที่ไม่ดีของคนอื่น สำหรับคนชั่วนั้นเขาเป็นทาสความคิดของเขาเขาจะทำไปตามอำนาจของกิเลส โกรธใครก็จะทำร้าย ด้วยกายด้วยวาจา อยากได้ของใครเขาจะถือหาอุบายวิธีมา นั่นเขาตกอยู่ใต้ความคิดที่ชั่วร้ายของเขา คนดีมีไหมครับมีตกอยู่ใต้ความคิดที่ชั่วร้ายก็มี ตกอยู่ใต้ความคิดที่ชั่วร้ายมากกว่าความดี มานึกถึงความดีก็รู้ว่าตัวทำไม่ดีมาก็พยายามจะหลีกเลี่ยง แต่ความคิดที่ชั่วร้ายก็ปรากฏเกิดขึ้น คนดีจึงมีความทุกข์นะฮะเพราะดีไม่เป็นนะ เพราะดีไม่จริงอ้าวจริงๆพิสูจน์เลยเพราะคนที่ มาเรียนเรื่องกลางเข้าไปนี่นะอันตรายนะฮะอันตราย เลยไปมองคนอื่นเขาแล้วตัวเองก็ไม่สามารถที่จะทำไม่กล้ากลัวแล้วนี่กลัวบาปเพราะเคยทำบาปมาแล้ว เห็นไหม เพราะคนเราพอแก่แล้วเนี่ยนะ ความจำใกล้จะเสื่อมมันจะทำแต่ความจำไกลๆได้และความคิดที่ไม่ดีมันจะเกิดขึ้นเสมอ คิดน้อยเนื้อต่ำใจคนนู้นคนนี้มาทำ กลายเป็นคนแก่ที่น่าสะพรึงกลัวตายด้วยความคิด ตายด้วยความคิด เพราะอาหารของความคิด เขาจึงเป็นอาหารพิษนะ ในพุทธศาสนาเขามี อาหารและปัจจัยรูปอาหารหนึ่งนามอาหารสาม เพราะนามอาหารนี่สำคัญที่สุดนะ นี่แหละความเจตนาที่ตั้งไว้ในใจอธิษฐานในจิต เป็นเรื่องสำคัญที่สุด นี่ครับเพราะฉะนั้นเองจะกลายเป็นคนแก่ที่น่าสะพรึงกลัวถ้าไม่มีธรรมะนะ หรือดีแล้วดีไม่เป็นต่อไปฉันจะไม่ทำความดีอีกแล้ว เลิกทำความดีไป มองเห็นเขาทำไม่ดีก็ไปว่าเขา ไม่รู้จักปกป้องใจของตัวเอง นี่ครับเพราะฉะนั้นเองถ้าไม่ศึกษาเข้าไปในชีวิตของตัวเองแล้วจะมองไม่เห็นโดยเฉพาะเรื่องของกรรม เรื่องของกรรมนี่นะฮะ ท่านแสดงไว้ว่า หนึ่งต้องศรัทธานะฮะความเชื่อนี่ที่นี้ ผมจะขยายสักนิดหนึ่ง เพราะว่าอริยทรัพย์อันประเสริฐนั้น ท่านถือขั้นถืออริยทรัพย์อันแรกคือศรัทธา ศรัทธานี่เป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐอันยิ่งใหญ่ ท่านถืออันที่หนึ่งตถาคตโพธิศรัทธา ศรัทธาในความตรัสรู้ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือ ความหมายในคำแปลเท่านั้น ความหมายในพระยัญชนะเท่านั้นแล้วก็ท่องไป ไม่พอ ใครๆก็จำได้ครับเรียนมาตถาคตโพธิศรัทธาเข้าไปอย่างนั้น แต่เขาจะเข้าถึงความรู้สึกที่แท้จริงไหมไม่เลย เขายังเข้าไม่ถึงความหมายของสื่อ ตรงนี้แหละครับ จะต้องมาเข้าใจอีกว่า พระเจ้าตรัสรู้อะไร พระเจ้าสามารถที่จะ ทำชีวิตของท่านให้ประเสริฐยิ่งพ้นไปจากเสียจากความทุกข์ ปลดเปลื้องความทุกข์ได้ทั้งมวลแล้วยังทำให้ผู้อื่น มหาชนเป็นจำนวนมากทั้งโลก นั้นได้ร่มเย็นเป็นสุขปลดเปลื้องจากความทุกข์ได้ ได้และปลดเปลื้องความทุกข์ของเราให้พ้นไปเสียจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ ความเชื่ออย่างนี้นะและต้องเชื่อมั่นอย่างนี้ จิตนั้นจึงจะเข้าถึงตถาคตโพธิศรัทธาเข้าใจนะ เขาไม่ขยายก็แค่นั้นนะแปลก็ไม่ได้นะ แล้วจึงจะกล่าวได้อย่างชัดเจนในรัตนสูตร